หล่อเท่ดุดันกับ Ranger Sport ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเดี๋ยวออยพาชมค่ะ วันนี้ออยแต่งชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างค่ะสำหรับด้านหน้าเลยมาพร้อมกับชุดหน้าเหล็กของตัวงาน Extreme นั่นเองนะคะ จะเป็นชุดหน้าเหล็กเป็นงานชิ้นเดียวกันเลยนะ ตั้งแต่ตัวกระจังลงไปถึงตัวชายกันชนด้านล่างเลยนะ มีไฟลูกเล่นให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกก็ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติมาพร้อมไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-clamp ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสกู๊ปนะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตรงกลางจะเป็นตัวม้านะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวไลโน่หรืออยากตัดเป็นสีอะไรก็สามารถแจ้งกับเซลล์เข้ามาได้เลยสำหรับมิติด้านข้างมาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วล้อค่ะ เป็นคิ้วล้อ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ หก นิ้วนะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ เพิ่มลูกเล่นที่ตัวคิ้วล้อเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันและก็สวยงามให้กับตัวคิ้วล้อนั่นเอง ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกให้อยู่ที่ สอง นิ้วนะ เปลี่ยนในส่วนของตัวปลีกนกค่ะ เป็นปลีกนกของตัวงานออปชั่นนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับในส่วนของตัวองศาของตัวหน้ายางนะคะ ให้รับกับถนนได้ดีเหมือนกับตัวรถเดิมที่มาจากโรงงานนะ และตัวล้อแม็กอัปเกรดให้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ของงานแวมไพร์ก้านวายสีดำเงาค่ะ ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางคอร์สลีดเดอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ได้ดอกยางโหดๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลย รุ่นสปอร์ตนะคะ จะมาพร้อมกับแก้มข้างนะคะ ที่เป็น ตัดด้วยสีเทากาไฟแล้วก็กระจกมองข้างขนาดใหญ่แบบนี้เลย ด้านบนติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดคิ้วกันศาสตร์เข้ารูป สี่ ชิ้นนะ แล้วก็มาในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนค่ะ ติดตั้งเป็นราวหลังคานะคะ แบบนี้ให้นะ แต่ว่าเราต้องบอกก่อนนะว่าเราติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่เน้นแบบบรรทุกหรือว่ารองรับน้ำหนักที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะสติกเกอร์กราฟิกค่ะ เราติดตั้งให้รอบคันเลย แล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวกาบด้านข้างด้วยเป็นของงานวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชายบันไดด้านข้างมาพร้อมกับตัวชายบันไดของงานฮัมเมอร์เป็นรุ่น Shadow นั่นเองค่ะ เป็นบันไดเหล็กนะ สวยงามเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และด้านหลังค่ะมาพร้อมกับ roll bar เหล็กของตัวงานฮัมเมอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงปืนขายาวนะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วย หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบทรงไหนก็สามารถแจ้งกับเซลล์เข้ามาได้เลย อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะ ไฟท้ายเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านนะ และก็กับฝาท้าย เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ค่ะจัดให้เต็มเลย เป็น เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ที่เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวกาบด้านหลังจะเป็นสีดำด้านค่ะ ติดตั้งอะคริลิกเพิ่มเติมให้เป็นคำว่า Ranger นะ เป็นสีดำด้านค่ะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวฝาท้ายนั่นเอง และชายกันชนเพิ่มความแข็งแรงและดุดันกับตัวกันชนของตัวงานฮัมเมอร์นะคะ มาพร้อมห่วง ลากเรือนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถนะคะ แจ้งออยได้นะว่าอยากติดตั้งเพิ่มเติมหรือว่าท่านใดไม่สะดวกติดตั้งก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะแต่งให้แบบจัดเต็มชุดเหล็กรอบคันโหดๆแบบนี้นะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆติดต่อหาออยตามลิงก์ที่ออยขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลย หรือว่าโทรหาออยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ